เมื่อหัวอายมีเขา อุกอังเอา เบิดคำสิเว้าอีหลี ฮักสำใดจังใด น้องต้องไปอยู่ดี เมื่ออายเลือกสิมีเขาเข้ามา อายมีเขาคือบ่เว้าบ่บอกกัน ปล่อยให้มันบาดลึกลงหัวใจเจ็บสิตายอายคือเฮ็ดแบบนี้ คันอายสิคิดเหยียบเหือทั้งสองแขมคนสิแนมฮักเขาบ่เข้าที่ถามอีหลี มื้อนี้อายสิเลือกไผ หากเนาเนาเฮาสามคน ต้องมีหนึ่งคนตกหล่นข้างทาง เลือกระหว่างน้องกับเขาอายสิเอาไผ คันอายสิฮักแค่พอกระเทิน น้องก็สิเดินจากอายให้ห่างไป อย่าห่วงใย สิเป็นสิตายก็สร้าง เจ็บสิตาย เมื่อหัวอายมีเขา อุกอังเอา เบิดคำสิเว้าอีหลี ฮักสำใด จังใด น้องต้องไปอยู่ดี เมื่ออายเลือกสิมีเขาเข้ามา เจ็บสิตาย เมื่อหัวอายมีเขา อุกอังเอา เบิดคำสิเว้าอีหลี ฮักสำใด จังใด น้องต้องไปอยู่ดี เมื่ออายเลือกสิมีเขาเข้ามา เมื่ออายเลือกสิมีเขาเข้ามา โอเคนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่มีคำแนะนำเข้ามามากมายนะคะ ส่วนการรำการฟ้อนนะคะต้นอ้อก็อยากให้เป็นในแนวการฟ้อนรำของ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะคลิปนี้ก็ฝาก
อ่าก็ขอบคุณคลิปนี้นะ
ชุมชนนะต้นอ้อ
ไว้นะ
ครับฝาก
มองดูแล้ว
คะ
ช่อง
สวยนะคะ
ขอบคุณ
อดิศรสกลนครช่องนุกกี้คาวาอิด้วยนะครับ
ท่ารำท่าฟ้อนสวยมากนะคะ
ช่อง
สวัสดีครับ
อ่าก็ตามความถนัดของ
ฮันนี่ซี่กกอกนะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะ
อ่
คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ยูทูบเบอร์บรมครูชั้นครูก็แล้วกันนะคะนี้ต้นอ้อก็ขอให้เป็น
สวัสดีค่ะ
นะคะส่วนตรงนั้นของท่านก็แล้วกันเนอะนะคะส่วน
อยู่กับฮันนี่สีกกอกนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน
พี่เสือก็คุย
อันนี้ก็เป็น
นะคะ
กับต้นอ้ออยู่บอกว่าอยากจะให้ต้นอ้อเนี่ย
กิจกรรมยามเช้านะครับของช็อปมาดี้พีทนะครับ
ชามาที่พีนะคะกับต้นอ้อดาหลานะคะ
ฟิกท่าลำใหม่ระหว่างต้นอ้อกับพี่เสือกับน้องน้ำมนต์อันนี้พี่เสือก็มาปรึกษาอยู่นะคะ ว่าอยากให้จะให้ต้นอ้อนี่สอนต้นอ้อก็ยินดีนะคะ
นี่นะคะ
ถ้าเกิดว่ามีคำปรึกษาแบบนี้เข้ามาต้นอ้อก็
ที่ท่านใดสนใจสั่งมาที่พีก็สั่งได้นะคะศูนย์
ยินดีนะคะยินดีที่จะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ต้นอ้อก็พร้อมที่จะแบ่งปันนะคะทุกคน
สองห้าศูนย์ หนึ่งสามนะคะจากต้นอ้อนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่ช็อปของมาที่พีชนี่ค่ะ
ยินดีค่ะ ขอบพระคุณสำหรับคำแนะนำนะคะ ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ มองไม่เห็น
อ่ะเดี๋ยวเราจะร้องเพลงมาดี้พีทให้ฟังนะคะ
บ้านสวนอ่ะ
ก่อนลงไลฟ์นี้นะคะทุกคน แล้วขอส่งใจไปให้เจ้า
เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ฮันนี่สีกกอกด้วยนะคะดันดันด้วยนะคะดันดันให้ถึง
ลืมความเหงาความหมองมน
หนึ่งร้อยด้วยนะคะหนึ่งร้อยไลค์ด้วยนะคะเข้ามาเลยค่ะ
ความสับสนความว่า
นะคะช่วยกดติดตามให้ถึงสามพัน sub ไวๆนะคะ
วุ่นอย่ามองเศร้าว่าเก่าส
ก็จะได้สี่พันชั่วโมงนะคะ
ี เฮาเอฟซี อยู่มองนี้ มาดีพีดก็คือกัน
แล้วก็เราจะ เข้าไป ทานข้าวแล้วก็ฟังเพลงเพราะๆก่อนนะคะ
สู้ให้ถึงทางฝัน มาซอยกัน ประคองไว้
เชื่อเชื่อเอามาโจ้
ขอฝากเสียงเพลงส่งเป็นกำลังใจชามาดีพีทของเรานี่ไงเป็นกำลังใจให้ลุงพลยิ้มสู้
เพลง กำกำลังใจ ที่พีทของเรานั้นไงเป็นกำลังใจให้ลุงพลคนสู้
ปัญหามากมายอุปสรรคถาโถมน่าดู
ปัญหามากมายอุปสรรคถาโถมน่าดู
ลุงพลป้าแตนจงสู้เคียงคู่ก้าวไปด้วยกัน
ลุงพลป้าแตน สู้ ด้วยกัน
เพื่อวันที่รอบอท้อต่อหนทางเดินขวากน้ำที่ต้องเผชิญขอมีเพียงใจให้เรายึดมั่น
ที่รอ เรายึดมั่น
ความรักที่มีจาก
ที่นี้
เอฟ ซี ที่คอยแบ่งปัน
คอยแบ่งปัน
ออเดอร์เข้ามาทุกวันจากฝั่งไทยนั้นหรือว่าต่างแด
แอน
นมานี่มาตรงนี้เลยค่ะ
เชื่อเชื่อ
ตรงนี้เลยค่ะเออ แสนสุขยิ่งอย่ามีความเหงามาไกลมาผ่านความสุขรอบด้านให้ไหลทุ่มหลังโฮมเปรียบคือน้ำฉลมทิพย์ดินไหลรวมจิตใจให้ฮักกันเอาไว้เหนือหรือใต้อีสานกลางและต่าง เอฟ ซี รอบด้านกายอย่องทั่วแดน
ตรงนี้เหรอ
ปลื้มสุขใจแสนที่เป็นแฟนเมตตาทั้ง พระคุณของชาสมลือสมสาว่าชามาดีพร้อมกัน
มาดีมาดีมาดีนะดีมาดี ขอให้ลุงพลโชคดีกับชา
มาดี มาดีพีของเรา อ่ะอีกรอบดีกว่าอีกรอบดีกว่า ขอฝากเสียงเพลงส่งเป็นกำลังใจ ชามาดีพีของเรานี่ไง เป็นกำลังใจให้ลุงพลยิ้มสู้ ปัญหามากมายอุปสรรคท้าโถมน่าดู ลุงพลป้าแตนจงสู้เคียงคู่ก้าวไปด้วยกัน เพื่อวันที่รอบอท้อต่อหนทางเดินขวากน้ำที่ต้องเผชิญขอมีเพียงใจให้เรายึดมั่น ความรักที่มีจาก เอฟ ซี ที่คอยแบ่งปัน ออเดอร์เข้ามาทุกวันจากฝั่งไทยนั้นหรือว่าต่างแดน ทุกคนสั่งชาผ่านช่องอดิศรและฮันนี่ด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณ
แสนสุขยิ่ง อย่ามีความเหงามาไกลมาผ่านความสุขรอบด้านให้ไหลทุ่มหลังโฮมเปรียบคือน้ำฉโลมทิพย์ลิ้นไหล ร่วมจิตใจให้ฮักกันเอาไว้เหนือหรือใต้อีสานกลางแดนต่าง เอฟ ซี รอบด้านกะยอย่องทั่วแดนปลื้มสุขใจแสนที่แฟนแฟนเมตตา ทั้งสรรพคุณของชาสมลือสมสาว่าชามาดีพร้อมกัน มาดีมาดี มาดีมาดีมาดี ขอให้ลุงพลโชคดีกับชามาดี มาดีพี ของเรา เดี๋ยวเราจะให้พี่อดิศรร้องสักเพลงดีกว่าเนอะ เชิญพี่อดิศรนั่งตรงนี้ค่ะ เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ
นึกชื่อเพลงยังไม่ออกเลยฮะ
เอาเพลงอะไรดีเพลงวันนั้นไงที่พี่ร้องเชิญนั่งค่ะพี่เทียบคีย์ได้เลยค่ะเทียบคีย์
เร็วเร็ว
อ่าเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาฟังเพลงจากช่องพี่อดิศรสกลนครนะคะ ทุกคนแม่ฮันนี่สีกกอกก็เป็นแดนเซอร์ให้เรานะคะ
ใช่ใช่
ตูมตามก็เป็น background ให้เรานะคะ นั่งอยู่ตรงนู้นเลยนะคะ ออกนอกกล้องไปเลยตอนนี้เพราะว่าไปอยู่มุมคนเดียว
นี่นะคะเราก็จะอยู่จนสนุกสนุกกันตรงนี้นะคะ
พี่อดิศรสกลนครพี่โจ
ใช่
กกอกแม่ฮันนี่
ให้จิตใจ
สีกกอกแล้วก็ตูมตามนะคะ
สบายๆ
มาร่วมด้วยช่วยกันไลฟ์แล้วก็มานั่งจิบชากันวันนี้นะคะ
อืม
พี่อดิศรจะร้องเพลงเดี๋ยวฟังเพลงพี่อดิศรก่อนค่อยลงไลฟ์นะคะ
ครับผม ขอบคุณทุกท่านนะฮะ
ฝากกดติดตามให้แม่ฮันนี่สีกกอกนะคะ ทุกคนพี่อดิศรสกลนคร พี่โจกกอกตูมตาม Channel นะคะ ฝากกดไลค์ให้กด subscribe ให้ช่องอ่าที่ได้กล่าวมาด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ด้วยกัน แล้วก็ทุกๆช่องที่กำลังขึ้นไลฟ์ตอนนี้ไม่ว่าจะอยู่คนละที่ก็ตามแต่นะคะ ฝากกดให้ด้วยนะ
แปดเก้าด้วยนะแปดเก้าด้วยนะ
คะ พี่เสือมาแล้ว
เริ่มเริ่มแปดเก้า
สเปรย์แอลกอฮอล์
สเปรย์แอลกอฮอล์แบบไหน
แบบแบบใช้แล้วอ่ะ
ใช้แล้วมี
กำลังใช้อ่ะ
อ่าพี่จะฉีดใช่ป่ะ
ไม่เอาไปฉีดร้านตัดผม
อ๋อไปฉีดที่ร้านตัดผมโอเค พี่เสือมายืมสเปรย์ไปฉีดที่ร้านตัดผมอ้าวร้านตัดผมก็มีเหรอคะ
มีแล้วมีแล้วยายสมอนบาร์เบอร์
ยายสมอนบาร์เบอร์
ละยายสมอนมาเด้อ
มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน
อาจจะดำน้ำนิดนึงนะครับ
มานี่ก่อนเดี๋ยวต้นอ้อจะมอบสเปรย์
เดี๋ยวขอเป็นเพลงนี้นะ
เฉพาะร้านเลยนะ
เป็นเพลงสนุกสนุกของ โอ เอ แล้วกันนะครับไม่ได้ร้องนานแล้วเพลงนี้นะ
มาแล้ว
อ่ารู้ตนสายตานะครับ
ครับ
ผมเดี๋ยว
จะมาจวดจวดกัน
อ่า
โอเค
ครับร้องสด
ขออนุญาตนะคะพี่พี่อดิศรขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
ครับ
อ่ะอันนี้นะ ตอนนี้นะคะที่ร้านกกอกเรามีมีร้านตัดผมแล้วนะคะ ชื่อว่าสมอนบาร์เบอร์
สมอนชาแนล
เออสมอนบาร์เบอร์นั่นละ สมอนชาแนลบาร์เบอร์นะคะทุกคน อันเนี้ยทีนี้ช็อปมาที่พีชของเราก็เลยอยากจะมอบสเปรย์
ครับ
สเปรย์คาเตชินที่ทำจากชาเขียวนะคะ สเปรย์คาเตชินที่ทำจากชาเขียวใช้ดีมากทุกคนขอบอก สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ใช้ดีจริงนะคะ เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากตอนนี้นะคะ ต้นอ้อก็เลยอยากจะมอบสเปรย์ขวดนี้นะ ให้แม่สมอนชาแนลบาร์เบอร์เอาไปไว้ใช้ที่ร้านเสริมสวยเพื่ออาฉีดนะคะใส่
ก็ได้ครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็นล้างมือสำหรับลูกค้าที่เข้าร้านนะ ลูกค้าที่เข้าร้านต้องปิดแมสปิดแมสล้างมือนะคะล้างมือด้วยสเปรย์อันนี้เลยนะคะอ่าแล้วก็ฉีดใส่อุปกรณ์เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะอ่ะอันนี้มอบให้เลยนะคะทุกคน
ทำพิธีมอบนะฮะทำพิธีมอบนะฮะ
ค่ะพี่ตีมอบแล้วค่ะเย้
ผมนั่งตรงนี้ได้
ได้ค่ะตุ้มตามนั่งเลยโอเคนะคะ เรามอบสเปรย์ให้สมอนบาร์เบอร์ไปใช้นะคะ
เราไม่อยากเป็นบาร์เบอร์แล้วอยากเป็นชาแนล สวัสดีค่ะ อยู่กับฮันนี่ซีกกอกนะคะ เราก็จะมาสนุกกับอดิศรนามสกุลค่ะ
มาวัดตะโกกับหลวงพ่อร
เพลงเพลงโปรดผมเลยเนี่ย
แต่เงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแค่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สารตางานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามหาเจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้ มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชานนจนขึ้นคอสวมเลดพลานที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สัม จาจะ สัมพุทธิจาจะสัจจานิเทรัสสะพระพุทธชิตาสัพพะโสคุณวิภาสัมปัตโตนะรุตตะโมมหาลาภังสัพพะสิทธิพระวันตุเมสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธ
แล้วก็ intro นะครับ
ุ อ้าว ทำไมถึงหมุนอย่างนั้นล่ะคะ
ตั้งนะโมสามจบ
โอ้เยี่ยมมากพี่ตี
ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อนิมนต์เหรียญชานะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรว
กับเขาบ้างนะ ขอให้รวยรวยค่ะ
ย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติด
มาพี่ปานสวัสดีค่ะ
แค่คิดให้ผ่าน
มาจีบชาพี่
ฉันใจพ่อให้ช่วย
มาจีบชาด้วยกันเด้อ
บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยนำทาง
เย
เอขอบคุณครับผมฝากกดติดตามช่องอดิศรสกลนครด้วยนะครับ จะครบสามหมื่นละอีกนิดเดียว
ค่ะ อ่ากดให้กดให้เลยค่ะ
ครับประมาณห้าสิบท่านนะครับ ใครยังไม่กดนะฝากด้วยนะครับอดิศรสกลนครนะอีกห้าสิบท่านนะฮะ
เสียงดีมาก ฝากช่องพี่ตีด้วยหน่อยแปดเก้าสตูดิโอ
ครับ ช่องอาจารย์ตีแปดเก้านะฮะอย่าลืมกดด้วยนะ
อ่า
ฮันนี่สีกกอกด้วยนะค
ครับ
ค่
ครับ
ะ
ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณค่ะสำหรับเช้านี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดีๆนะคะ ทุกคนมอบสิ่งดีๆให้กัน
อ่าขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณอาจารย์ตีนะครับขอบคุณชาไม่ได้พีนะ
มอบความรักความจริงใจให้กันนะคะ
ฝากกดไลค์
สำหรับเอฟซีช่องหมอลำคู่ขวัญเจ้านอกก็
กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับ